สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงสนามบินอินชอนนะครับ ก็มีเวลาเดี๋ยวอัดคลิป ให้พี่น้องที่จะทำการมาเบิกเรื่องเงินกุกมินนะครับกับเงินเทจิกึม เข้ามาที่ชั้นหนึ่งนะครับโซน A โซน A นะครับ เข้ามาที่โซน A แล้วก็ เลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวผมจะชี้บอกนะครับ เผื่อใครที่ เพิ่งเคยมาเบิกเงินกุ๊กมินกับเทจิกึมนะครับก็มายื่นเอกสารตรงนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับ กุ๊กมินยอนกึม ก็มารับเอกสารที่นี่นะครับ ยื่นใบกาม่ายื่นพาสปอร์ตแล้วก็เอกสารที่เรา ทำการ เดินเรื่องมาทั้งมายื่นให้เขาตรงนี้นะครับ ชั้นหนึ่งโซน A นะครับเข้าประตูมาแล้วก็เลี้ยวขวา ก็จะอยู่ตรงมุมนะครับ เผื่อน้องๆที่ใครยังไม่เคยเบิกเงินกุ๊กมินเทจิกึมนะครับที่จะรับเงินที่สนามบินก็มายื่นเอกสารตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปติดต่อธนาคารนะครับเพื่อรับเช็ค พอรับเช็คเสร็จก็ เข้าไปแลกเงินข้างใน หลังจากที่เช็คอินเข้าไปข้างในแล้วนะครับถึงจะได้รับเงินนะครับถึงกุ๊กมินเทจิกึม ก็ตามนี้นะครับ อ่ะ บอกเป้าแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นประตู ประตูทางเข้ามานะครับก็อยู่โซน A นะครับ เดินไปจนสุดเลยนะครับก็จะมีเคาน์เตอร์ ก็ยื่นเอกสารที่เราเดินเรื่องมาทั้งหมดนะครับ เอาเหล็กเอาหลักฐานก็จะมีพวกพาสปอร์ตกับใบกาม่านะครับยื่นให้เจ้าหน้าที่ เพื่อดำเนินการ ถ้าประมาณนี้นะครับ มีเวลาก็เลย เดินถ่าย คลิปให้พี่น้องได้รับชมกันตอนนี้ก็ถึงสนามบินอินชอนแล้ว ก็จะขึ้นเครื่องสามทุ่มสามสิบห้านะครับ ก็ใครที่อยู่เกาหลีก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ เก็บเงินเก็บทองให้เยอะนะครับ จะได้รีบกลับบ้านกัน เอาละไปแล้วนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ